อ่าช่วงนี้เราจะงดในการไอ้ขุดขุดกล้าพันธุ์ไผ่แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน่อเขาก็จะเริ่มออกแล้วเนาะแถวบ้านผมเนี่ยนะครับเนี่ยบ้านผมจะเรียกว่าไผ่รวกดำอย่างเงี้ยนะ ที่พี่แถวเชียงใหม่ครับ ที่พี่เขาแถวทางภาคอื่นแต่ละภาคเรียกชื่อก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะเนาะ ไผ่ร้อยชื่อก็ว่าได้แต่ละท้องถิ่นภาคกลางก็เรียกอีกแบบหนึ่งนะภาคอีสานก็เรียกอีกแบบหนึ่งเงี้ยครับผมแต่ว่าไอ้บ้านผมเนี่ยเขาจะดูลักษณะหน่อเงี้ยครับผมเนี่ย มันจะมันจะดูง่ายหน่อยเนาะแยกแยกสายพันธุ์ออกได้เนาะ อ่าเนี่ยครับหน่อมันจะออกเขียวๆลายๆ ออกมาแรกๆรู้สึกว่ามันจะออกมาแบบดำๆอะไรไม่รู้นะ เนี่ยนะครับออกหน่อออกดำๆลายๆลำจะโตไผ่พวกนี้ที่ผมส่งเสริมให้กับเกษตรกรปลูกเนาะเพราะว่าผมเอามาใช้ลำ อ่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้ลำจะใหญ่ครับ หนาด้วยเนาะ เนี่ยหน่อนี้ก็ประมาณสองนิ้วครึ่งสามนิ้วนั่นแหละครับหน่อแต่หน่อแต่ละอันละอันนี่นะ อ่าช่วงนี้ช่วงก่อนพี่เขาก็มาขุดเอาหน่อกันถ้าขุดปีนี้อ่าขุดได้ไม่เยอะครับผมพี่เขาก็มาขุดกันเองอะนะนี่ครับ ลำหนึ่งก็ประมาณละหน่อประมาณสักสามนิ้วเนี่ยแหละครับ อ่าขุดมาขุดเองก็ต้นละสิบบาทเนาะ พี่เขาก็มาขุดขุดเอาไปขยายปลูกพันธุ์กันเองนะครับผม เนี่ยนะลักษณะหน่อของเขาก็ออกประมาณนี้แหละครับเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวนี้ข้อข้อเขาจะไม่ค่อยโป่งเท่าไหร่ครับ อ่าข้อเขาจะเรียบหน่อยอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วถ้าเป็นไผ่เลี้ยงนี่ข้อมันจะโป่งครับ อ่าปลายมันจะบางอันนี้ปลายมันหนาปึ๊กเลยครับ ขันน็อตสกรูนี่สบายมากเลยนะทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยผมจะมาทำพวกหลักๆก็จะมาทำพวกงานงานเฟอร์นิเจอร์ งานโครงสร้างเงี้ยงานงานตัวนี้มันผมจะมาใช้ตัวนี้ดีมากเลยครับผมกับงานเครื่องเรือนอะนะ เดี๋ยวจะพาพาเป็นเป็นไผ่ตัวนั้นหน่อมันจะออกแบบสีเหลืองๆนะไผ่เลี้ยงนะครับ ที่บ้านผมจะเรียกว่าไผ่เลี้ยงที่หน่อมันเหลืองๆนะนะถ้าหน่อออกลายๆดำๆอย่างเงี้ย อ่ามันจะมันมันก็จะเป็นมีบ้านผมจะมีอยู่ไผ่รวกดำไผ่ไผ่รวกดำไผ่รวกแดงแล้วก็ไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ยที่ ที่ที่ปลูกกันมีอยู่สามสายพันธุ์นี่แหละครับที่ว่าไอ้ปลายปลูกกันนะเนาะ ส่วนไผ่รวกแดงก็อยู่นั่นครับผมเนี่ย อันนั้นเป็นต้นไผ่ไผ่ไผ่รวกแดงนะ ไผ่เลี้ยงอยู่ข้างล่างโน้นครับผมเดี๋ยว ไผ่เลี้ยงนี่มันจะออกหน่อช้ากว่าหน่อไผ่ไผ่ไผ่รวกดำเนาะ อย่างกับกอเนี้ย ปีปีหนึ่งนี้หน่อมันก็จะออกประมาณสักห้าสิบหน่อนะ เนี่ยเพราะว่าไอ้ไม้ประมาณสักสองปีผมก็จะตัดออกออกไปเนาะ ปีหน้าก็จะเริ่มตัดไม้ไม้รอให้หน่อไม้ตัวนี้แก่ก่อนนะครับเนี่ย ไม้ตัวนี้แก่เสร็จปุ๊บผมก็จะมาตัดต้นนี้อย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็เอาเอามาใช้งานได้ละอย่างเงี้ยเราต้องรอหน่อให้เขาหน่อรอให้หน่อไอ้อันนี้แตกใบก่อนนะ ถึงจะตัดต้นนี้ได้ครับผมถ้าเราตัดหน่อช่วงเนี้ย ทำไมถึงตัดช่วงนี้ล่ะช่วงนี้ทำไมไอ้เราถึงไม่ค่อยตัดไม้เพราะว่าช่วงนี้ไม้ไม้ไผ่เนี่ยเขาจะสะสมแป้งเยอะมากนะ อ่าอันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งหน่อไอ้กอเนี้ยหน่อเขาก็จะออก ถ้าเราตัดช่วงเนี้ยไอ้ไม้ไผ่เนี่ยโอ้โห มอดมอดมันจะเริ่มกิน เพราะว่าเขาสะสมแป้งเพื่อให้ออกหน่อใช่ไหมครับ อ่ามอดเขาจะชอบมาก ถ้าเราตัดช่วงฤดูหนาว บางคนว่าทำไมตัดถึงช่วงฤดูหนาวช่วงตุบันอ่าตุลาพฤศจิกาล่ะเพราะว่าช่วงเพราะเพราะช่วงตุลาพฤศจิกานี่แป้งเขาจะไม่ค่อยมีละ เขาจะไม่ค่อยสะสมอาหารเท่าไหร่นะครับผมแป้งเขาไม่มีมอดก็จะกินน้อยลงอย่างเงี้ยครับผม แต่ถ้าเราต้องเลือกไม้แก่ๆเอาเอาออกมานะไม้สองปีสามปีอย่างเงี้ยเขาตัดออกแล้วครับ เอากอสางกอถ้าเราไม่ไม่ตัดสางกอไม้ไผ่พวกเนี้ยประมาณหกเจ็ดปี มันก็จะยืนต้นตายนะถ้าเราเราไม่ตัดมันนะ อ่าเนี่ยครับผมนี่ผมเอาทิ้งไว้ลืมตัดนะครับเนี่ย อ่าอันนี้ก็จะยืนยืนตัดยืนต้นตายไม้ไผ่พวกนี้เจ็ดปีครับผม เจ็ดปีก็จะยืนยืนต้นตาย บางที่ก็ประมาณห้าปีเพราะไผ่พวกนี้มันอายุของเขามันสั้นนะครับ ประมาณสักสี่ห้าสิบปีเขาเขาก็จะยืนยืนยืนต้นตายนะก็ต้องเก็บต้นเมล็ดมาเพาะใหม่อย่างเงี้ยครับผม ที่ถามบางคนถามว่าตัดตัดไม้ไผ่ช่วงไหนอย่างเงี้ยช่วงไหนดีที่สุดอย่างเงี้ย อ่ามันมันก็อยู่ที่ตอนนี้เราแช่น้ำยาเนาะ มันก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเรื่องตัดเวลาตัดเท่าไหร่แล้วครับนี่นะ